ค่ะและที่เห็นอยู่นี้นะคะ ทีมงานช่างนะคะได้มาถึงที่วัดด่านดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เริ่มดำเนินการ โดยการเริ่มการขุดตอหม้อนะคะ เพื่อที่จะทำฐานพระนะคะ วันนี้ก็เป็นการเริ่มงาน วันที่สองของช่างแล้วกันค่ะ ก็ ขุดได้หลายหลุมแล้วนะคะ จากยอดเงิน กฐินที่ ได้มานะคะ ประมาณล้านสี่นี่นะคะ เราไม่รอช้าค่ะ เพื่อที่ ญาติธรรมที่ร่วมทำบุญมาจะได้เกิดความปิตินะคะ ก็เร่งดำเนินงานทันทีค่ะ ทุกบาททุกสตางค์นะคะ จะได้เป็นพระใหญ่ที่เราจะเห็นนี้แน่นอนค่ะ อนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะ